โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะเอาเลยครับ หลังจากที่นะครับได้ชมการแสดงฝีมือของนัทมือกีตาร์ไปแล้วนะครับเอาละช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยกันต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของอัลบั้มนะครับนะฮะเอาเป็นว่ามาพูดถึงหน้าปกอัลบั้มนิดนึง
ครับ อ่า
นะครับทราบข่าวว่าออกแบบเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าซินเรียนจบ
อืม
graphic design มาครับก็เลย
อ๋อครับผมแล้วเรื่องของการออกแบบอัลบั้มในคอนเซ็ปต์เป็นยังไงฮะ
ปกอัลบั้มใช่ไหมฮะ
เอาปกอัลบั้มฮะ
ปกอัลบั้มยังไม่ได้เริ่มทำเลยฮะใช่คือตอนนี้ทำเป็นปก
อ๋อครับผม
ปกซิงเกิล
ซิงเกิลสองอัน
อ๋อไปปกซิงเกิลก่อน
ใช่
นะแต่คือปกอัลบั้มเนี่ยจะออกมาอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับว่าซิงเกิลตัวไหนเพลงเป็นแบบไหนแล้วก็
ใช่ใช่ อ่า
เน้น
mood เป็นแบบนั้น
ใช่ใช่
อ๋อครับผมเรียกได้ว่าเป็นสองหนุ่มที่มากความสามารถนะฮะเอาเลยครับเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับอยากให้ทั้ง
ใช่
ซินและก็นัทนะฮะฝากอะไรสักครั้งหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับอัลบั้มนี้ผลงานนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ได้ครับก็ตอนนี้เรามีซิงเกิล2ซิงเกิลนะครับคือ 24/7 แล้วก็เบาๆที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับยังไงถ้าเกิดสนใจอยากติดตามข่าวสารหรือว่าตารางทัวร์ของวงเราก็เข้าไปได้ที่
ครับผม
www.singularband.com ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบเพลงทั้งสองเพลงนะครับทั้ง 74 แล้วก็เพลงเบาๆนะครับก็ขอกันนะเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ขอมาเสร็จแล้วถ้าอยากได้ไว้ในมือถือเป็น calling melody หรือเป็น full song เลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน4965ครับโทรออกแล้วกด15ครับ
อืม
คือรหัส15ครับจะเป็นรหัสของ Singular
อ๋อ Singular โดย
ใช่
ใช่
เฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ก็ดาวน์โหลดได้ทุกเพลง
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะดอกจัน4965โทรออกแล้วกด15นะฮะจะเจอกับ
ครับผม
Singular ทั้งอัลบั้มเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเอาเลยครับวันนี้นะฮะหมดเวลาลงแล้วนะฮะกับ C-Request Celeb นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าครั้งต่อไปจะเป็นศิลปินท่านไหนเดินทางมาที่นี่นะครับติดตามกันได้นะครับส่วนช่วงนี้นะฮะคงต้องลาไปก่อนขอบคุณทั้งซินและก็นัทจาก Singular ด้วยนะครับช่วงนี้ลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจถ้าลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปกันนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ